ยังไม่ทันได้เอาขนของลงเรือเลยครับคุณแอดเจอชะโด
ตะแปะ
ป๊อก <coughs> ลอยอยู่ข้างเรือครับ เดี๋ยวนี้ไม่กลัวคนนะครับ ครับมายืมเรือคุณตาครับ
โอ้โหเรียบร้อย
อยู่ใกล้เกินครับโดนก้อนหิน ยังไม่ได้ออกเรือเลยนะครับคุณแอฟขึ้นไปบนบ้านไป เจอชะโดป๊อกตัวแล้วครับ ไม่รู้ชะโดหรือปลาช่อนฮะเดี๋ยวต้อง ลูกติดครับ ถ้ากล้องผมตกน้ำเนี่ยผมกลับบ้านแล้วผม <laughs> คุณแอฟจริง อ่ะชะโดป๊อกครับ เดี๋ยว โอ้โหติดกิ่งไม้ครับ ใส่น้ำสัก2 ขันแม่ กินเลยครับ
โอ้โหตัวใหญ่มาขึ้นอยู่ตรงนี้นี่พี่ต้อมโอ้โห
มีตัวใหญ่ด้วยเหรอ
มีดิ ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยไซส์ประมาณโลเศษ2 โลเนี่ย ปลาโดครับ ยิงตัวเล็กไปแล้วตัวใหญ่มันขึ้นทีหลังไม่มีลูกกระสุนแล้วไม่ได้ใส่ไว้ เดี๋ยวค่อยมาตามเฝ้าออกมันก็ขึ้นอยู่แถวนี้แหละ
ไปไม่ถึง
เจอยัง
มันไปเข้าในกอไม้เอง
เจอตูดลูกดอกยัง
ยังเลยครับ อุ้ย ทะเบียนเขา
ดูถ้าไม่คือก็น่าจะต้องสละ
ผูกไว้ก่อนนะ จับไว้ก่อนเดี๋ยวขากลับผมมาลงเอาให้
ได้
มันไม่ลึกหรอกตรงนี้แต่ว่าถ้าลงแต่เช้าก็เปียกทั้งวัน เดี๋ยวผมตัดผูกไว้ โอ้ มีดก็มีอยู่ เดี๋ยวเราก็จะทดสอบฟันว่าคมหรือเปล่า
โอ้เมื่อกี้โด ไซส์โล2 โลที่ผมว่าเนี่ยมันอยู่ข้างหลังนะ แต่ว่าประมาณ3 โล เพราะมันมีสีแล้วขึ้นเห็นคนตกใจ ตัวที่พี่เห็นว่ามันขึ้นแรงๆกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
ใช่ไหม แสดงว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันลูกกระป๊อกมันผ่านมันเงาผมคิดว่าปลาช่อนผมยิงก่อน
นี่ครับ ชะโดป๊อก น่าจะเป็นข้อเดียวกันกับไอ้ตัวนี้แหละ
โอเค มา
มาแล้ว หมายสอง ไม่ลองไม่รู้ โอ้ย ต้องเอาข้างเทียบแล้วโอเค เกาะได้แล้ว ขอบคุณครับหมาน เสียอย่างเดียวไม่มีแดดนี่แหละ สงสัยจะดึงขึ้นข้างบนนี่แหละ กิ่งต่ำนี้น่าจะมองไม่เห็นไม่มีแดดเลย ไปให้สุด สุดยอดไปเลย มุมนี้ได้เรื่อง มุมนี้น่าจะได้ครับ ตัดกิ่งไม้นี้ออกก่อนสองกิ่งนี้ บางแนวยิงมองไม่เห็น โอเคหมายสองครับ เปิดประตูสู่โลกของนักล่านะครับกับคนยิงปลาต้อมฟิชออนครับผมสวัสดีครับนานะทุกท่านนะครับผมวันนี้พามายิงปลาเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับเมื่อเช้าทำท่าว่าจะมีแดดพอเข้าหมายจริงแล้วฟ้าครึ้มนะครับผม อุตส่าห์พายเรือเข้ามา หมายในพุ่มนะครับผมพอไม่มีแดดก็ ปลาก็ไม่เข้านะครับผมเพราะสัญชาตญาณของปลาถ้าแดดร้อนเขาถึงจะเข้าในร่มครับแต่นี่ฟ้าครึ้มเขาออกหากินข้างนอกครับผม นี่ก็มาขึ้น หมายที่2แล้วนะครับผมหมายแรกก็ไม่เจอตัวครับก็ทางหมายก็จะเสร็จ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพหมายนะครับ สภาพหมายนะครับ เป็นหมาย น้ำท่วมนะครับผมหญ้าก็เริ่มเน่าแล้วนะครับนี่ผมอยู่บนต้นไม้ครับ นี่ก็ถางกิ่งไม้ออกไปครับก็จะนี่นะฮะมีเวิ้งนี้ที่ลมไม่เข้านะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไปชมกันครับ ปลาเกลือ ยิงมาเป็นปลาหมานก่อนนะครับ รอไซส์ใหญ่คงไม่มาแล้วครับวันนี้ ปลานิลเล็กยิงก่อนครับ ปลาไซส์นี้ใช้ยางแข็งๆยิงนี่เนื้อชอบขาดนะครับ นี่ผมยิงหลุดไปหลายตัวไซส์นี้ ขาดตอนจังหวะดึงกลับนี่แหละครับ ตัวเล็ก เอาไหลไปตามเชือกแล้วปลา อยู่ไหม ยิงเอาแต้มก่อนนะฮะ เอ้าหลุดไปแล้ว นั่นไงพูดไม่ขาดคำเลย สรุป ขาดเนื้อไปนะครับผมปลา เวลาเราดึงเนี่ยลูกดอกมัน ไปติดกิ่งไม้ครับแล้วก็ปลาลอยอยู่เชือกเนี้ยเวลาเรากระตุกดึงอย่างเงี้ย ปลามันก็จะขาดเนื้อไปปลาตัวเล็กครับ เนื้อไม่เหนียวเหมือนไม่เหนียวตัวใหญ่ก็ขาดครับเคยขาดบ่อย ไม้นี้ลกนะครับผมใช้สาย150 ปอนด์ดึงอย่างเดียวติดกิ่งไม้ ไมยราบ ตายใต้น้ำเยอะนะฮะต้องใช้สายใหญ่ๆเฮ้ยปลาหมันไม่มาแล้วครับ <laughs> ไปดูกันต่อครับ ยิงอย่างเดียว ตัว2 นิ้วก็ยิง โอ้โห เหมือนกัน ไปด้วย ปลากายเหรอ หมายนี้ก็มีแต่ปลารับแขก มีแต่ตัว3 นิ้วยิงเล่นนี่ขาดเนื้อ <laughs> มาขาดตอนดึงมาเนี่ย แต่หมายนี้ว่าไหนอากาศโปร่งๆนะดูดิ โอ้โหใช่หมดเลยเวิร์กเนี่ย ย้ายหมายย้ายหมาย ขออนุญาตปืนครับ ย่อย เหยียบข้างเรือไม่ได้เดี๋ยวไหนเอ้ย สรุปได้ชะโดป๊อก2ตัวครับเข้าหมายไม่เจอครับมาได้อยู่ก่อนลงเรือนี่ครับเมื่อเช้าตอนก่อนจะออกนะครับ เดี๋ยวก็จะมุฟแล้วครับก็เดี๋ยวปลานี่ก็จะให้คุณลุงเจ้าของเรือนะครับผมเราจะไปดูเช็คอีกหมายนึงครับที่สะพานครับเผื่อมีปลาตองกายให้ยิงนะครับผม ไปครับ
ไม่มีไก่ตัวใหม่ๆมาซ้อมมีแต่ลูกอายุทั้งนั้นเลย
ไหนล่ะ เอา
เดี๋ยวเอาไว้ตาเอาปลาไว้บนเก้าอี้นี่เด้อ
ปลา
เอาไว้โลด
มันตัวใหญ่เกินผมกินไม่หมดครับ <laughs> พอได้ปิ้ง
ไม่ทานั้นมาเอาไปเฮ็ดน้ำปืนเด้อไม่นั่น
โอ้แจ๋วเลยตา
ครับ
ตาบ่แพงได้ลูกตาลูกจะเอา
โอ้
ตัวนี้เหรอ
ผมกำลังเล็งมันอยู่
ตาให้ลูก
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
รถมาใส่เอาได้ลูก
นี่ไม้อะไร
ไม้เนื้อแข็งแต่ว่า ต้องผ่าก่อนไม่รู้ว่าไม้อะไร
เนื้อไม่เนื้อแข็งเลยลูก
ใหญ่ด้วย
ขึ้นไกลไหม
ผมก็ตรงนั้นนะ
ไม่ไอ้ที่อยู่ตรงเนี้ย โหนู่น
ที่ผมใครจะยิงวงนี้ก่อนวงที่แถวเดิมที่เรายิง วงข้ามไปนู่นมันที่ยิงไกลเลย ถ้าเราไม่ยิงควร
โอ้โห โอ้โหออกซ้าย ไม่ใกล้เลย ไม้แตกครับยิงได้นัดเดียวไม้แตก อีกหวายตัวนี้ขึ้น2รอบนะครับพอไม่เฝ้าขึ้นกำลังจะกลับด้วย โอ้โห ปลาเลยวะ ไม่ยิง2ตัว ใช่ใช่ขึ้นกุ๊บกุ๊บ2ตัวเลย ขึ้นนู่น ไอ้ ไงโดนไหม ลงสวยด้วย ไม่โดน น่าโดนสวายเล็ก น็อกครับ ปลาโพง รู้ว่าเห็นช็อตยิงหรือเปล่านะครับปรับมุมกล้องไม่ทันนะครับ น่าจะเข้าเต็มครับเพราะยิงไปน็อกเลยครับ ปิดที่ หนักนี้ฮะ นั่งอยู่บนราวสะพานนะครับ รอยิงให้ไกลครับ พอดีเห็นปลาโพงก็จั่วไว้ก่อนครับ ปลาโพงปลาพวงปลาบ้าครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกกันนะ เข้าจุดตายครับไซส์สวยนะครับ ตอนแรกนึกว่าไม่ใหญ่ครับ นี่นะครับ ปลาตัวแรกครับเข้าจุดตายเลยครับกลางหัวเลย โอเคครับ มีแต้มนะครับ <laughs> คุณนับยิงปลาอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะโดนอยู่นะครับ กำลังว่าจะถือปลามาอวด ซ้ำไหม คุณแอปก็เก็บมาอีกแต้มนึงครับปลาพวงครับ ไซส์พอๆกันเลยครับหนุ่มครับตัวหนึ่งที่ผมยิงได้เมื่อกี้นะฮะ ปลาพวงเข้ามองไปจากข้างบนนี่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ดูดิแต่ยิงมานี่ไซส์โลเนอะ โอ้ไซส์สวยโล ปลาพวงนี้มีเมนูอะไรอร่อยคอมเมนต์มานะครับ <laughs> ทางอุบลเรียกอะไรปลาโพงเหรอโอ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง <laughs> ล่วงจริง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวรถเหยียบแป๊บ โหนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำเป็นเล่นอยู่อ่ะ
ฮะ
มันหายน็อกแล้วเนี่ย เอาสาย60 ปอนด์ยิง เอายิงค้ำไปที่เหยียบมันหา
เดี๋ยว ผมดูก่อนว่าผมยิงโดนหรือเปล่า ไม่ใช่โดนอยู่เหรอไม่โดน เชือกพันกันเหรอ โอ้ย
ใช่
กดรีโมทไม่มา นี่จะโดนอยู่เหรอ
มันโดนเต็มแต่สายของผม60 ปอนด์
เหรอของผม80
เดี๋ยวมันขาดก็เลยว่าเอาซ้ำมาที
เดี๋ยวไปเอาสาย150 ปอนด์มาซับอ่ะ เดี๋ยว ใช้สาย150 ปอนด์ซ้ำนะ โดนเต็มอยู่นะ ตอนแรกน็อกเลยนะ ปักสงสัยไอ้นั้นฟื้นน็อกแล้วก็ฟื้น
ฟื้นแล้วตอนนี้ ยิงหัวเลยพี่เดี๋ยว
เห็นในน้ำตอนแรกนึกว่า
ค่อยมั่นใจสายเส้นนี้มันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะเนี่ย
ไอ้ตัวไม่ใหญ่ ผมก็จะรอมันจีบเห็นตั้งแต่ออกจากผักมาแล้ว
เอาเหลี่ยมผมได้ยิงเลยกลัวว่าเดี๋ยวมันเหลี่ยม
ใช่เพราะว่ามันหันหน้าเข้าแอปไงแต่ถ้าเป็นผมยิงข้างนี่ตัดน้ำผมไม่ชัวร์ ผมก็เลยรอมันจิบ พอจะบอกแอปชะโดแค่นั้นแหละแอปซัดเลย
เอาหัวเลยนะ
เอาหัวเลยเหรอ
ยกขึ้นมา
โดนไหมครับ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวสายพันกัน
น่าจะโดนอยู่นะ
เอาเส้นที่พี่ยก
โอ้โห โดนไหม ซ้ำหัวน่าจะโดน เยอะ โหดูตอนแรกนึกว่าไม่ใหญ่ เยอะ อ่ะ ยิงกลัวกล้องไม่ติดอยู่ แต่ตอนยิงไม่รู้ว่าเปิดกล้องทันหรือเปล่าแล้วครับ กดรีโมทถ่านก็จะหมด
เกิน 2 โลแรกคิดว่า2
อ่ะ
โล
เหมือนตัวเล็กๆนะตอนลอยมาครับ ผมก็ว่านึกว่าชะโดปักผมก็ไม่รีบผมก็รอให้จิบ แอปชะโดแค่นั้นแหละแอปซัดเลยครับ
ผมเห็นตั้งแต่มันเงาเงาก่อนที่จะพูดแล้ว พอพี่แอปชะโดผมมันเข้าเหลี่ยมจริง
ใช่เพราะมันหันหน้าเข้าหาไงแต่ของผมมันข้างๆโอ้โห
โอ้
นึกว่าเล็กไม่เล็กนะครับตัวนี้
ว่ามี 4 โลไม่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห ตอนแรกเห็นเป็นเงาๆมานึกว่าจะตัวเล็กไม่เล็กนะครับนี่ โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่โจ
หลอกตาจริงๆครับสะพานสูงๆนี่ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าชะโดป๊อกครับสีซีดๆเห็นเป็นเงาออกมาครับ
โอ้ยไม่ใช่แล้วต้องมี
โห
4-5 โลเป็นนู่นแหละ
ใหญ่จัดตัวนี้
ก่อนเลยเนี่ย พันเขาอยู่เนี่ย
มีซ้ำ สามดอกไม่รู้จะออกไงครับทีนี้ <laughs> สาย แกะลูกดอกก่อนนะครับ ใส่ไว้เนี่ยลูกนึง ไอ้นี่มันล้าง ก็น่าจะเป็นโทฟี่ของวันนี้นะครับตอนช่วงเช้าไปเข้าพุ่มก็ได้แต่ชะโดป๊อกมานะครับผมนึกว่าจะไม่มีผลงานแล้วครับมาที่สะพานนะครับ
เก็บแขนคนเนี่ย
ตอน แรกเห็นขึ้นนึกว่าตัวไม่ใหญ่ครับ เห็นสีซีดๆมาพอยิงขึ้นมาแค่นั้นแหละครับน่าจะมีไซส์4ขึ้นครับเดี๋ยวไปชั่งกิโลที่บ้านให้ดูนะครับผม มีคุณแอปนะครับ
ไอตัว
ยิงตอนแรกน็อกเลยเนาะ
น็อกเลยสามกัน
อันนี้ต้องใช้สายใหญ่ครับซ้ำแล้วก็ยกขึ้นจากสะพานนะ
ไป
เดี๋ยวเข้าถุงก่อนครับ ถ้าเข้าถุงเสร็จแล้วเป็นปลาของเราแน่นอนครับ
โอเค
แต่ถ้ายังไม่เข้าถุงนี่ <laughs> ไว้ใจไม่ได้ครับผม
นี่ไงพี่เขาตัดสามเส้นเลยเฮ้ยมันมีกี่ลูก
น้องเค้กมาตอนหนังจะจบแล้วนะครับผม
ก็เอายางเส้นเดียวเหลือเศษอันนึง
ไปไหนมาครับ หนังเขาจะจบแล้วครับ
ยางเส้น
มา
ลูกของพี่ต้อมด้วยก็เป็นสี่คู่ไง
ตอนแรกว่าจะใส่ให้ 3
ของพี่ต้อมมันของพี่ต้อมมันถักไง
ทำไม อ๋ออันนั้น
ก็เลยยังไม่ได้เอาใส่
เอาไปยิงเส้นเดียวนั้นตัด43.4เอง
เอาไว้ใส่เส้นเดียวก็พอตอนนั้น
เก็บขึ้นแล้วได้ชะโด
วันนี้ตัดเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เก็บขึ้นแล้ว
ตรงนี้ตัด
เก็บขึ้นเมื่อกี้นี่
ห้า
จอมพานเป็นคู่
ใส่เป้งเลยเมื่อกี้นี่
ว่าไม่โดนล็อก
ลอยออกจากผักตบนึกว่าชะโดป๊อก
ไม่ป๊อกมันมีคู่มันมีสองตัวอยู่เนี่ย
เหรอ
ไม่ป๊อก
ตัวสิ้นๆนะ
เห็นซีดๆเป็นเงาขาวๆออกมาไงก็เลยบอก
ไอตัวขาวๆน่ะไม่ป๊อกนั่นน่ะ
เอาขึ้นแล้วนั่นน่าจะ4ขึ้นอ่ะ
ก็ไอตัวขาวๆมันไม่ป๊อก
ไม่ตอนแรกเห็นเป็นเงาๆออกมาจากผักนู้นก็เลย
จอมเรียก
พี่น่ะอยู่ทางนี้พี่แอฟน่ะอยู่
นู่นเลย
อยู่ตรงนั้นมันหันหน้าเข้าพอดี
ตอนนี้มัน หันหน้าเข้าหาพี่ก็มีเหลี่ยมยิงเยอะพี่ก็ยิงแม่งเลย
นี่มัน อยู่ผักนี่เนี่ยมันชอบว่ายเข้าว่ายออกอยู่
แล้วกะ อายุถ้าไม่จิกพี่ต้อมไม่ยิงหรอกต้อมอยู่เงาก่อน
กาจะรอให้จีบไงนึกว่าชะโดป๊อกก็เลยไม่รีบเรียกแอป ชะโดแค่นั้นแหละป๊อกไปเลยทางนี้เหลี่ยมเขาได้ไงน็อกเลยนะ
น็อกเลย นู่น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 พี่ต้อมลุกขึ้นเดี๋ยวลอยตัวเนี้ยจะดูเนี่ยถ้าเป็นแบบเป็นทางอย่างเงี้ย
ตึก มันไปทางไหนนั่น
เฝ้าเลยไม่ดูใกล้หวาย ไปไหนอ่ะ ไปวานนี่
โอ้เป้าแตกวันนี้
พี่ต้อมไปมานี่มานี่
นี่ก็ชะโด แม่จัดการให้แล้วครับ แม่บอกประมาณ5 โลกว่าเนาะครับ
จ้ะ
แอปช่างแล้วแล้วก็ปรับปรุงผลงานวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเทก่อนนะครับแม่
จ้ะ
เมื่อกี้พอดีติดธุระครับ
ดูหัวมัน
ลูกค้าโหดูนี่ อันนี้หัวอันนี้ปลาพวง แม่บอก5 โลกว่า แต่ตอน
5 โลกว่าเกือบ6 โลอ่ะ
เกือบ6 โลแต่ตอนเห็นในน้ำนี่นึกว่าชะโดป๊อกนะครับตอนแรกมาเป็นสีซีดๆขาวๆรอจิตแอปซัดให้
ใหญ่กว่าขาไปอีก
ก็สรุปผลงานของวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผมพอดีตอนที่ยิงอยู่ ธุระเข้าด่วนครับก็เลยรีบกลับกันครับก็เลยไม่ได้ปิดคลิปตรงที่ยิงหมายครับรีบกลับมาที่ shop กันก่อนครับพอดีแขกมาที่ shop ครับก็เลยต้องรีบเอาปลาแล้วก็อุปกรณ์กลับมานะครับเลยไม่ได้ปิดคลิปก็เลยกลับมาปิดที่ shop นะครับผมก็ ผลงานชะโดนั้น ยิงกับคุณแอปนะครับผมยิงด้วยกันนะครับผม หลายคนสงสัยนะครับว่า เวลาออกหมายเนี่ยทำไม บางทีผมไม่เห็นผมไม่ได้ปลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันมี ข้อจำกัดอยู่ว่าผมทำช่องเนี่ยผมต้องถ่ายทอดเรื่องราวนะครับผมไม่ได้เน้นเรื่องยิงปลามากเพราะว่าผมต้องการให้เขาเห็น บรรยากาศของการยิงปูยิงปลาอย่างเงี้ยพอเราพะวงอยู่กับกล้องนะครับผมเราก็จะเสียโอกาสในการยิงปลานะครับผมนี่เป็นปัญหาของคนทำช่องครับผมเพราะว่าของผมนี่ยังไม่มี GoPro นะครับ วิดีโอทุกวิดีโอที่น้าเห็นนี่ไม่ได้ใช้ GoPro นะผมใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับนะครับผมเพราะฉะนั้นความคล่องตัวในการติดตามพกพาตามตัวอะไรเงี้ยมันจะไม่สู้ GoPro นะครับผมใช้แค่มือถือเครื่องเดียวทั้งถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อนะครับผมมือถือผมนะครับมีข้อจำกัดก็คือ มีความจำอยู่แค่5 กิกกว่าๆครับไม่ถึง6 กิกนะครับผมคือถ่ายลากยาวๆได้เต็มที่ไม่เกิน50 นาทีนะครับผม อย่างออกหมายวันนึง7 ชั่วโมงอย่างเงี้ยผมก็ต้องบริหารเวลาในการถ่ายนะครับแล้วเราไม่สามารถจะถ่ายยาวได้ทั้งหมด50 นาทีนะครับผมเพราะว่าเราต้องเหลือพื้นที่ของเมมไว้สำหรับตัดต่องานนะครับผมมันเป็นข้อจำกัดให้ว่าผมไม่สามารถจะเปิดกล้องลากยาวนะครับผม เราก็ไม่รู้ว่าปลาจะขึ้นตอนไหนครับ อารมณ์ของผมนะคืออยากได้ช็อตยิงด้วยนะครับผม พอ ปลาขึ้นปุ๊บพอมัวเรามัวเปิดกล้องปุ๊บเราก็จะเสียโอกาสในการยิงนั่นเป็นเหตุผลว่าเวลาทำไมผมออกหมายกับเพื่อนทำไมผมจะได้ปลาน้อยกว่าเพื่อนแต่ถ้าไม่ให้มี GoPro ไม่ให้มีโทรศัพท์ ไม่ให้มีการถ่ายทำเลยเนี่ยให้ออกไปยิงอ่ะมันจะไม่พะวงฮะปลาขึ้นก็ยิงโป๊ะเลยนะครับผมเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยได้ปลานะครับผมแต่ว่าทุกครั้งที่ผมออกหมายด้วยกันนี่ครับ การทำงานเป็นทีมนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมมือใหม่บางทีจะไม่รู้นะครับผมว่าบางทีปลาขึ้นเราเห็นพร้อมกันอย่างเงี้ยเหลี่ยมเราไม่ได้เหลี่ยมเพื่อนได้ถึงแม้เราจะเห็นก่อนเราก็ต้องให้เพื่อนยิงนะครับผม จะไม่แบบแย่งกันยิงกลัวไม่ได้ปลาไม่ใช่นะครับผมเพราะปลาได้มาอย่างผมได้มาอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอานะครับปลา ผมก็ให้เพื่อนหมดเพราะว่า ผมชอบหาแต่ผมเรื่องกินผมไม่ซีเรียสนะครับผม เราชอบออกหมายเราชอบออกไปตากแดดไปดูบรรยากาศนะครับผม มือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับมันจะมีการนัดยิงกัน นัดยิงพร้อมกันนะครับบางทีปลาขึ้นอย่างเงี้ยเราก็นับ1 2 3ยิงพร้อมกัน ต้องอาศัยการออกหมายร่วมกันบ่อยๆนะครับผมทีมงานผม น้องเค้กคุณแอปแล้วก็น้องใหม่น้องคัลเลอร์แล้วก็พี่ชายของน้องคัลเลอร์แล้วก็มีน้องอีกหลายคนอีก 2-3 คนนะครับผม เวลาออกหมายจะรู้กันนะครับผมว่าจังหวะไหนควรยิงจังหวะไหนไม่ควรยิงนะครับผมไม่ใช่ว่าเราเห็นปลาเราจะยิงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับผมบางทีเราก็ต้อง ให้เพื่อนยิงด้วยนะครับผมมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับผมโอเคครับก็อาจจะ อารัมภบทยาวหน่อยนะครับท้ายคลิปก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมณตอนนี้คลิปนี้ก็ ตอนที่จะโพสต์คลิปนี้ก็ผู้ติดตาม 5,000 แล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับนานาที่เข้ามากดติดตามให้นะครับผมสำหรับนานาที่เข้ามาชมใหม่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนานาที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่คลิปยังไม่มีอะไรการตัดต่อไม่เป็นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังติดตามกันก็ขอบคุณมากนะครับผมอะไรที่ ไม่ดีก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงพยายามปรับปรุงครับเรื่องของอุปกรณ์อนาคตมีแน่ครับ GoPro ครับแต่ว่า ตอนนี้เราใช้ทรัพยากรที่เรามีก่อนนะครับเพราะว่าเราถือว่าเรายังก้าวอยู่ขั้นแรกนะครับผม ขอบคุณมากครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมปิดประตูบ้านให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ